สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาต่อกับ การทำ J ครับ เอ อาร์ ในส่วน part ที่สอง ใส่กันชนใส่โลนะฮะ อันนี้ทำออกมาเรียบร้อยแล้ว ใครที่เพิ่งดูคลิปนี้คลิปแรก เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ตัวท้ายคลิปนะฮะ กับส่วนของ part ที่หนึ่งนะฮะ ก็ อันนี้เป็นเป็น J ครับทรงธรรมดาไม่ได้เวอร์วาไม่มีตบใช้ตบข้างเอานะฮะ ทำง่ายๆทำสบายๆไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องไม่มีกันชนเอทีก็ซิ่งได้นะฮะ มันอยู่ที่การ เซตรถให้อยู่รางนะครับ เอาละเริ่มจากด้านหน้าผมทำอะไรบ้างเริ่มจากด้านหน้าด้านหน้าผมใช้เป็นเบรกใหญ่ตัวนี้ แต่ที่ไม่เหมือนกันคือผมตัด ส่วนเกินออกนะครับ แล้วก็ แต่เนี้ยมันจะมีสามข้อ ซึ่งมันจะยาวมากถ้าเต็มเต็มมันจะเป็นแบบนี้ผมก็ทำให้มันสั้นลงนะโดยการตัด ส่วน ตรงนี้ออก ตัดออกไปเลยนะครับก็จะเหลือสองข้อนะฮะแล้วก็ตัดอันนี้จะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะฮะแต่ต้องเหลือสามแถว สาม สามแถวรูตรงนี้ไว้เพื่ออะไรเพื่อ เราจะต้องใส่ตัว นี้นะฮะ เห็นไหมว่ามันจะมีตัวดาบตาดาบองศาอยู่นะฮะ เพราะว่ามันเป็นรถตัดหน้าฉะนั้นมันจะไม่มีองศาก็ต้องใส่ตัวดาม แล้วตามด้วย ตัวกันชนสามมิลหรือตัวกันชนหน้าตัวไหนก็ได้นะฮะตามสบาย แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะ โลเป็นโลถ้วยพร้อมโลสิบเอ็ดมิลข้างบนนะฮะก็คือเป็นโลสองชั้น นะครับ กฎของแจแปนคัพล่าสุดใส่โลกี่ตัวก็ได้แต่ห้ามเอาตุ้มมันทำเป็นโลนะฮะตามสะดวกก็ เรียกง่ายๆคือสามใส่ส่วนใหญ่เขาก็ใส่แปดตัวหรือไม่ก็หกตัวเหมือนเดิมนะฮะ ประมาณนี้ ส่วนนี้ เป็นส่วนโลหลัง นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากใช้ ใช้กันชนชนหลังของ เอ อาร์ หรือถ้าใครมี มีกันชนหลังตัวอื่นก็ได้นะฮะ ใส่ได้เหมือนกัน มันตีหลังก็ได้ ถ้ากลัวมันชนกับตัวตัวนี้ก็แค่ตัด ตัดปีกตรงนี้ออกนะครับ ก็ไม่ชนละ อันนี้เป็นแบบ ปกติทั่วไปนะฮะ ผมทำแบบแยกชิ้นส่วนนะ ชิ้นบนชิ้นล่าง ฉะนั้นถอดอันไหนก่อน ถอดอัน ถอดโลมาเปลี่ยนก็ไม่มีผลกับตัวล่างนะฮะ ไม่ต้องใส่เพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัว J ครับ คือ ไม่ต้องทำตกก็วิ่งได้นะฮะ อยู่ที่ความ อยู่ที่การ setting ของเรา สำหรับผมก็ ผมเป็นแนวขี้เกียจทำ คานตก เพราะว่า อ่า ชอบใส่แบบ body แข็งมันสวยดีนะฮะ ก็จะเป็นแบบยุคโบราณนิดนึงเนาะ โอเค ด้านหลังนี้ยังไงก็เหมือนเดิม ใส่ ใส่ตัวกันแขวนไม่ให้เกี่ยวกับโลแต่ตัวนี้ ส่วนตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ มันตีหลังนะฮะ มันตีหลังตัดด้านข้างนี้ออกเพื่ออะไร เพื่อใส่เบรก นะครับ เบรกก็ไม้ตีนปกติ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่า ตุ้มล่าง อะไรนะ ไม่ใช่ มอเตอร์อยู่ด้านไหน ตุ้ม ต้องเบากว่า เพราะมอเตอร์มันหนักอยู่แล้วนะฮะ ใส่ตุ้มเบากว่าได้นะฮะ ส่วนปีกข้างใส่ตุ้มนั้น เอ่อพวก mass damper ทั้งหลายแหละก็อยู่ที่ใครอยากจะใส่แบบไหนก็ได้ตามสะดวกนะฮะ แต่ต้อง แต่ถ้าแบบเซตแบบจุดสมดุลก็คือให้ชิดล้อหน้าไว้ เวลาเราโดดเนี่ย ตัวนี้มันจะตบให้ล้อลง ลงพอดีเลยนะฮะ ประมาณนี้ ก็จบ ใส่เหมือนปกติไม่มีอะไร หวือหวาเป็นพิเศษ อธิบายคร่าวๆง่ายๆประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ล็อกล้อ ล็อกไปเลย เอ้ย ล็อก body กับโครงนะฮะ ลงกล่องพอดีไหม พอดี เหลือนิดนึง นะครับ โอ้ เดี๋ยวต้อง อันนี้ต้องไปแก้น็อตเสาน็อตให้มันขึ้นมาหน่อยนะฮะ เพราะว่านี้มันต่ำไปนะฮะ เกือบชิดพื้นเลย อันนี้ถ้าไปแข่งจริงถือว่าไม่ผ่านนะฮะ เพราะว่า ระยะน็อตมันลงเตี้ยเกินไปฮะ ต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งมิล นะครับ หรือถ้าเรากะเอาง่ายๆคืออย่างน้อยสัก ให้มันเหนือพื้นมา ขึ้นมาเยอะๆเลยอะ เยอะๆเลยแต่ไม่ให้มิดมาก เพราะว่าถ้ามัน สมมติถ้ามันเตี้ยเกินไปมันจะติด อย่างนี้ถึงมันจะเหลือนิดเดียวแต่เวลาตรวจอาจจะไม่ผ่านนะฮะ กรรมการอาจจะไม่ให้นะฮะ ต้องสอยน็อตให้ยาวขึ้นไปนิดนึงนะฮะ น็อตตุ้มข้าง โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ สั้นๆง่ายๆ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ